ใครหาที่เที่ยวลูกๆปิดเทอมนะคะ อยากไปต่างประเทศใกล้ๆค่าใช้จ่ายน้อย แล้วก็ถูกอกถูกใจทั้งครอบครัวแน่นอนแนะนำที่นี่เลยบานาฮิลค่ะสำหรับที่นี่นะคะมาลงเครื่องที่ดานังนะใช้เวลาชั่วโมงกว่าเท่านั้นเอง ค่าเครื่องไปกลับ 5,000 กว่าบาทแล้วเล็กก็นั่ง Grab ค่ะ ใช้บริการ Grab มาร้านมิชลิน 1 ดาวนะคะ เสียอกเสียใจมากค่ะ เพราะว่ายามเขาถ่ายรูปให้ทิปไป 2,000 เท่ากับ 2 บาทกว่าเท่านั้นเองนะคะคำนวณไม่ทันค่ะ Grab เขาดีมากเลยนะคะ Grab เขาก็มาส่งที่วัดต่อด้วย แล้วก็คิดแต่ค่า Grab นะคะ ไม่ได้คิดค่ารอ แล้วก็มาส่งขึ้นกระเช้านะคะ ทั้งหมดนี้ค่ารถ 700 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ พอขึ้นมาแล้วเนี่ยเล็กก็มาพักที่โรงแรมด้านบนของบานาฮิลเลยเขามีโรงแรมเดียว ห้อง Family 5 เตียงนะคะ คือ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วเขาช่วยออกค่ากระเช้าด้วยนะคะอ่ะพอเราขึ้นมาด้านบนเห็นไหมคะ วิวสวยมาก feel ยุโรปสุดๆเลยค่ะ ซึ่งพอขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นช่วง 4-5 โมงเย็นแล้วคนจะน้อยเพราะว่าคนที่ไม่ได้พักด้านบนเนี่ยเขาก็จะลงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่มีรอบกระเช้า แล้วก็ที่ถูกอกถูกใจเด็กๆ มากก็คือ Pop Mart ลูกดิฉันมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เปิด 8 โมงครึ่งแต่ rare item พวกเนี่ยที่ถ่ายให้เห็นเนี่ยไม่สามารถซื้อได้ค่ะ ต้องมาเข้าแถวอีกวันหนึ่งค่ะมาตั้งแต่7โมงครึ่งเพื่อมาเอา booking จะได้ซื้อได้นะคะ แล้วตลอดทั้งวันนะคะในบานาฮิลยังมีโชว์การแสดงต่างๆ ซึ่งเขาให้ชมฟรีถ่ายรูปฟรีเลยนะคะ โอ้โห feel แบบยุโรปสุดๆเลยนะคะ น่ารักมากแล้วบรรยากาศก็เย็นตลอดทั้งปีเลยค่ะ ห้องนอนเขาไม่มีแอร์นะคะ มีแต่พัดลมเพราะเขาหนาวเย็นอยู่แล้วสบายมากเลยนะคะ อากาศอ่ะและที่ลูกๆต้องชอบมากมายนะก็คือของเล่นเครื่องเล่นพวกนี้แหละค่ะ ทั้งสไลเดอร์บ้านบอลม้าหมุน หรือว่าจะเป็น ที่หยอดเหรียญต่างๆนะคะ ซึ่งมาที่เนี่ยไม่ต้องหยอดเหรียญนะคะ ไม่ว่าคุณจะพักหรือไม่พักที่นี่เล่นได้ฟรีตลอดทั้งวันจนถึง1 ทุ่มเลยนะคะ ส่วนที่ไม่ฟรีนะคะ ก็พวกปาลูกโป่งหรือว่ารถรางนี้นั่นเองที่บ้านเรา 500 เนี่ย เท่าไหร่รู้ไหมคะ คันหนึ่ง90 กว่าบาทค่ะ ถูกมาก รถไฟนี้ก็ฟรีนะคะ แล้วก็มาเล่นว่ายน้ำนะคะ ที่สวนน้ำกันได้ถึง 3 ทุ่มเลย ห้องน้ำห้องอาบน้ำเขาก็สะอาดมากๆนะคะ ตอนกลางคืนมีกิจกรรมรอบกองไฟมีลานเบียร์นะคะนี่ตอนแรกน้องแอนฟิลไม่กล้าเต้นกลายเป็นเด็กชอบเต้นไปเลย เขาสนุกมากจริง ๆนะคะ กิจกรรมแน่นตลอดทั้งวันทั้งคืนหมอกก็ลงตอนเย็นนะคะ ก็อากาศสบายตลอดทั้งปีเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามร้าน My Winter ไว้นะคะ เล็กจะพาไปเที่ยวหลาย ๆ ที่ที่เหมาะกับทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ถ้าเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์และน่าติดตามนะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจกันได้ 4 อย่างเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะ แค่นี้ก็จะได้เห็นคลิปของร้าน My Winter ก่อนใครเลย ใครสนใจสินค้าสามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ